สวัสดีครับพี่น้องครับ ป๊าดดวงอย่างนี้มาดีวะนั่นวะ สากสากกิ่งโพน้อยเดียวครับ บ่ถึง ป๊าดบ่ถึงเครื่องคืบพี่น้องทัด สากกิ่งโพใหญ่เนี่ย ป๊าด นี่ติดต้นโพแอดแปดแล้วครับ
ตอนเราลงต้องระวังนะ
สากน้อยเดียว
นิดเดียว
เออ
แต่ตอนเราลง เพื่อเพื่อฟังนั้นมันยุบอ่ะ
อ่ะ
เออให้เหลือเงียบต้องเอาลง ตอนเราลงต้องระวังนะนก
อ๋อดวงเขาดีเลยครับ ผมบ่คิดว่า ตู้ลำโพงมันที่ยกสูงมานั่น ป๊าด อัศจรรย์ครับอัศจรรย์มาเลย ดวงผมดีเติบ โซ่เข่าข้างเขาแล้วครับ นี่ครับทาง ผู้จัดบอก บ่เอาเลยปูนครับ ให้อยู่เสมอปูนนะครับ ครับ
สอยดาวสไลล้านมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
เพราะว่าเราต้องมีพื้นที่ให้เครื่องปั้นเพราะว่าเครื่องปั้นก็ไปอยู่หม้องอื่นบ่ได้ครับ แล้วเด็กน้อยเขาก็ต้องใช้พื้นที่ในการอยู่ครับ ในคนสองร้อยกว่าสามร้อย
ไปมาแวะเข้ามาประจำปีจากการท่องเที่ยวรับรางวัลวันนี้ไม่ว่าเป็นเสื้อยืดนะครับหรือหมวกนะครับหรือว่ากระเป๋าเดินทางนะครับแบตเตอรี่สำรองนะครับวันนี้เราแจกให้ฟรีเลยแต่ท่านต้องลุ้นเอาว่าท่านจะสอยได้รางวัลอะไรนะครับแวะเข้ามาได้เลยนะครับกิจกรรมดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อันนี้ก็ถือว่าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับทางเวที ห้าสิบ กว่าแล้วครับเพราะว่า ประดับก็ลงมาละ
วันนี้เราถ่ายรูปให้ฟรีรับรูปได้เลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับถ้าใครสนใจนะเข้ามานะครับสำหรับพี่น้องที่ผ่านเข้าไปดูการจูดบั้งไฟนะครับการจูดบั้งไฟนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญกับ
ประดับก็ลงฟอหน้าแล้วครับ ฟังนี่พี่น้อง
คณะกรรมการของเรานะครับห้าบาทสิบบาทนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเกิดชาติหน้าเรามาร่วมกันแห่บั้งไฟล้านกันอีกนะครับกับเทศบาลกุดว่านะครับตำบลกุดว่าของเรานะครับเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ
ฟังนี่สายไฟบังคับครับ นี่ครับ ตู้ลำโพงเปิดมาก็ ครับเกือบติดต้นโพฟังนี่ เอ๊ะเด็กน้อยแล่นขึ้นปล่องนี่ติเนี่ยเหรอครับที่ต้องแล่นขึ้นปล่องนี่ล่ะ
สำหรับท่านใดนะครับผ่านไปผ่านมาขอความร่วมมือร่วมทำบุญนะครับกับพี่น้องคณะกรรมการของเรานะครับคนละห้าบาทสิบบาทหลักบาทร่วมขันทำบุญร่วมชาติส่งเสริมพุทธศาสนาสร้างสรรค์วัฒนธรรมผู้ไทยของเราร่วมกันนะครับ
จำกัดจำจีเลยพี่น้องมื้อนี้ ครับ
แวะก่อนได้แวะก่อนสอยดาวฟรีรับรางวัลฟรีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ฟรีเลยครับโชคดีได้รางวัลใหญ่นะครับพร้อมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเลยนะครับไม่มีขายครับ กระเป๋าก็สวยพอ ชอบชอบชอบ กระเป๋าสวยมากเลย เอาแวะมาสอยดาวกันก่อนนะครับฟรีครับวันนี้เราจัดกิจกรรมดีๆกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอเชิญท่านท่านนะครับร่วมทำบุญคนละห้าบาทสิบบาทนะครับบำรุงพุทธศาสนาเสริมสร้างวัฒนธรรมไทยชาวผู้ไทยบ้างไฟล้านของเรานะครับ
ดีๆพักผ่อนกินข้าวกินน้ำท่านละครับประเทศนี้พี่น้อง เพราะว่าบั้งไฟล้านตะไลล้านนั่นเพิ่นก็บ่ได้ให้เราเข้าไปใกล้มันได้เบิ่งอยู่ทางไกลคือเก่า ครับ ว่าสิได้มีโอกาสเข้าไปเบิ่งใกล้ๆก็บ่ได้มันเพราะว่ามันอันตรายครับ คนจุดจุดแล้วก็ต้องฟ้าวแล่นหนีเข้าที่กำบังครับ ร้อนไหม เงือแต่อันนี้แหละผม ดวงดีเลยว่ะกิ่งบักใหญ่นะโอ้คันขึ้นบ่ได้นี่ ยากเลยครับ บ่คิดว่ามันสิยกขึ้นไปสูงปานนั้นโอ้ ลูกน้องพากันไปได้เบิดเนาะว่าพากันไปย่างเบิ่งรองเท้าว่าซั่น งานที่เบิดแล้วสิบกว่างานละ บ่มีตังค์ใช้แล้วครับบัดนี้ แต่มีงานทุกมื้อยังบ่พอใช้ โอ้ยแฮ่ง งานเบิดจั่งซี้คิดหนักเลยครับ แล้วแฮ่งเหล็กลงราคาจั่งซี้สิไปซื้อของเก่าคือ คือตั้งปีทุกปีที่เฮ็ดมาก็ ลำบากละ
นี่ ไอ้ตัวที่มึงเอาไปให้กูกินนี่นะ
มีแต่คู่งามๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยสองคู่เนี่ย
ใส่เฮ็ดงานได้บ่
โอ้ย
ใส่เฮ็ดงานหรือใส่เที่ยว
ขึ้นเหนียว ไปงานเลยขึ้นเหนียว ขึ้นนั่งนั่นเลย
ในการจุดนั้นกติกามีไว้อยู่ว่า ผู้จุด ไม่
เนี่ยขี่ข้านเนี่ยมันต้องไปมัดยากแปลอะไรอะไรอะไร
อนุญาตให้หมุนบั้งไฟได้ ครับอนุญาตให้หมุนบั้งไฟได้
ต้อง จะไปผูกเชือกมัน
ไม่กำหนดรอบ แต่ขอให้ ดูระยะความปลอดภัยของตัวเอง
นั่นแหละ
ขณะนี้ก็ยัง
ขี่ข้านเนี่ยต้องใส่ตัวนี้ไปตัวนี้มัน
เตรียมอยู่นะครับยังไม่เสร็จ เพราะว่าของใหญ่หลายรู แต่บั้งไฟตะไลสองล้านที่จะมีทั้งหมดหกรู ความยาวหกเมตร ก็ต้องพิถีพิถันพอสมควร ถ้าพลาดปีนี้ ปีหน้า อาจจะไม่ทำก็ได้เสียใจ เพราะว่า มัน ผิดหวังมาก
<laughs> พอดีกันเลยปะ
โอ้พอดีเลยป่ะ
เราให้โอกาส
แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ